สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำเมนูเค้กไมโครเวฟกันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเราต้องเตรียมอะไรและทำอย่างไรบ้าง 1 2 3 มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะคะ เราจะใช้เนยนิดหน่อยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะนำไปละลายในไมโครเวฟก่อนนะ จากนั้นตามด้วยไข่1ฟองค่ะ แล้วก็จะใช้ส้อมตีคนเข้าด้วยกันนะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ จากนั้นก็จะเป็นคุกกี้บดนะคะ มีแป้ง แล้วก็เบกกิ้งพาวเดอร์อีกนิดหน่อยค่ะ สุดท้ายก็เป็นนมนะคะ จากนั้นนำไปอบในไมโครเวฟ1นาทีครึ่งที่อุณหภูมิ 800 ค่ะ เท่านี้เราก็จะได้เค้กไมโครเวฟแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย สิ่งสุดท้ายที่เราจะทำก็คือตกแต่งตามใจชอบเลย ซึ่งตรงนี้เราจะใช้วิปครีม แล้วก็คุกกี้อีกนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครที่ชอบแนวนี้ก็สามารถเลียนแบบได้นะ โอเค เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ